เรามาดูหอยวางไข่กันครับวันนี้ เป็นภาพที่หาดูยากมาก เห็นไหมไข่กำลังไหลเข้าไปติด เป็นแผงเลย ไข่เขาจะออกมาจากตัวหอยแม่หอยนะ แล้วไข่ก็จะมาติดบนเสานี่ เต็มเลยเห็นไหมกำลังไข่กำลังไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ขึ้นมาทีละเม็ดสองเม็ด ไข่เหมือนแบบ วิ่งบนสายพานมาเลยอ่ะ เคยเห็นกันไหมครับเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าเด็กๆเคยเห็นกันไหม ในบ่อนี้เยอะมากตอนนี้ หันไปตรงไหนก็จะเจอแต่ไข่หอยไปหมดเลย เหมือนเป็นช่วงฤดูวางไข่แน่ๆเลย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่ปื้มจะมาดูหอยหลังจากวันนั้นที่พ่อถ่ายคลิป หอยออกไข่นะครับมาดูครับว่าในบ่อเราตอนเช้าหอยเยอะแค่ไหนนะครับน้องโปรได้หรือยัง อ้าวลองตักดูซิว่าในบ่อเราได้หอยเยอะแค่ไหนนี่เจอแล้วหนึ่งตัวเลยโอ้โห นี่ประมาณหอยวัยรุ่นนี่ครับตรงนี้ก็มีหอยอีกสอง นี่เยอะนะครับอันนี้หอยวัยรุ่น นี่ครับตัวประมาณกลางๆนะ นี่ดู เขาจะขึ้นมาตอนเช้าเยอะมากๆนี่คือบ่อหลังบ้านนะครับ พี่ปื้มได้กี่ตัว ได้อีกสองตัวเหรอ อ้าวเก็บรวบรวมกันไว้ดูซิว่าจะได้เยอะแค่ไหน
นี่
เราสามารถเอาไปทำอาหารกินได้เลยนะเขาเรียกว่าอะไรพี่ปื้ม
เขาเรียกว่า
จีหอย
หอยเชอรี่เอาไปต้มได้
หอยเชอรี่หรือหอยโข่ง
หอยเชอรี่
นู่นไข่อีกแล้ว
นี่
ไหนใหญ่ไหม
นี่
เอามาเทียบกันดีกว่าวันนี้ใครจะได้ตัวใหญ่กว่ากันเน่พี่เพิ่มตัวใหญ่นี่สองตัว นี่ไข่อีกประมาณ4พวงโอ้1 2 3 4 5 6 7ตัว เฮ้ยได้อีกหนึ่งเห็นไหมนี่อีกสองนี่อีกสองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเยอะจริงๆอ่ะได้อาหารว้าจมไปเลยจมไปเลย
ว้าว
ใช่ประมาณโอ้โห3ตัวพี่ปื้มหลุดเลยเอาน้ำไปเทก่อนหูประมาณ 7-8 ตัวพี่ปื้มช้อนได้3ตัวหลุดลงน้ำไปหมดเลย นี่พ่อจับให้
น้องโปรดอย่าใกล้บ่อ
นี่
ต้องใส่น้ำให้
หมูแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5นาทีเด็กๆได้ประมาณ
ให้มันด้วยใช่ไหม
10 กว่าตัว
เกือบ10ตัวแล้วอ่ะ
ใส่น้ำให้เขาด้วย
ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อย
พอแล้วลูกพอแล้ว
นี่ก็ไข่หอยนี่ก็ไข่หอยนี่ก็ไข่หอย
เยอะมาก
นั่นก็ไข่หอย
เยอะมาก
เยอะมากแบบว่าช่วงฤดูแพร่พันธุ์หอย
นี่ นี่
เป็นสองตัว
หอยหมดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย ว้าว
นะ
นี่นี่นี่
โอ้โหนี่ใหญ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 ่
ข้างนี้ก็มี นี่ข้างนี้ก็มี
เล็งนะเล็งนะ ไม่งั้นหอยจะตกน้ำไม่ได้นะ นี่นะครับเป็นการให้เด็กๆรู้จักหอยนะครับการหากินหลังบ้านเราก็หากินได้นะครับเพื่อนๆแต่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับย้ำเลยนะครับนั่นตัวอะไรเป็นฝูง
เอา ปลาปลา
ลูกปลาช่อนนี่นะเพื่อนๆลูกปลาช่อนลูกคอกออกใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวเราลองช้อนดูด้วยนะถ้ามีโอกาสนะ ดูซิว่าใหญ่หรือเปล่า
จานนี้
ใน5ตัวได้มา2ตัวเองเหรอ หลุดหมดแล้วเหรอ มีไหมนี่ไงพ่อจับให้ โอ้ใหญ่ด้วย โอ้เกือบหนีบมือตัวนี้ใหญ่ นี่เบ้าใหญ่ใช่หอยปะนะ
ไหนอ่ะ
นี่นั่นไง นู่นเบ้าเดี๋ยวพ่อตักให้
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวพ่อตักให้ใหญ่มาก นี่เบ้าใช่วะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ที่ตรงใบกล้วยเดี๋ยวพ่อยกใบกล้วยเลยดีกว่า ให้เด็กๆไปจับข้างบนนะเดี๋ยวดูนะ แต่นั่นโหมันกินใบกล้วยนี่นะหอยอ่ะ ดูดิใบกล้วยแหว่งเลย เคยเห็นกันไหมเพื่อนๆดูนี่โอ้โห หลุดเลยสวิงอ่ะ
แล้วก็เอาสวิงมาให้พ่อเลย
ใครจะเอาตัวใหญ่มาก
อะไรนี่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 เอามา
หอยมันกินใบกล้วยนะดูดิเราก็เพิ่งรู้นะ
โอ้ น่ารักเชียว
ไปดูแล้ว เพื่อนๆดูโอ้ยใต้นี้มีตัวใหญ่ด้วย
มีตัวใหญ่
โอ้
เอ้ยตัวเล็กแค่นี้เอาปล่อยลงไปก่อน
โอ้ใหญ่จริงตัวนี้นี่มันกินใบกล้วยแหว่งหมดเลยนะ เพื่อนๆรู้ป่ะครับว่าหอยกินใบกล้วยโอ้โห เป็นแก๊งเลยดูครับ
เพิ่มดูที่พ่อเป็นแก๊งเลยเอา
นี่
โอ้โห มันจุกกันสี่ตัวเลย
ใส่กระแป๋งไว้
แสดงว่าต้นกล้วยนะอีกเยอะเลยนะครับนี่เกาะเป็น3ตัวติดกันเลยดูดิ โอ้โห โอ้4ตัวกี่ตัวเนี่ยให้นับ
เพื่อน
ฮะ
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
จับได้ไหม
นี่จับได้ อู้ดิดูเต้นมากโอ้
นี่เพิ่มดูพ่อจับมาได้ดูเขาเกาะกันกี่ตัว
ว้า
เฮ้ยตกไปเลยเหรอ
เอาตกเรือ
นี่ดู
โอ้
ให้นับมีกี่ตัวติดกัน1 2 3 4 ตัว
4 5
4หรือ5
5
แม่บอกตรงนี้ใหญ่มาก ไหน
ใครจะเอาใครจะ
โอ้ใหญ่ใหญ่จริง
ไม่ชนนะ
ใครจะถึงใครจะถึง เฮ้ยได้แล้วแม่ได้แล้วใหญ่ด้วย
เยอะมากเลย
โอ้ย
ไหนไหนคะ
บิ๊กเบิ้มที่สุดเลยมั้งเนี่ยของวันนี้ โอ้ดู
ว้าว
นี่นี่นี่
สถิติเลย
อันนี้ลูกมันเดี๋ยวเราต้องปล่อย
ยาย ตรงนี้ตัวใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกว่าปูหอย
โอ้ย
พ่อบอกเด็กๆที่นู่นหอยมันกำลังทำอะไร
ไหนโอ้เดี๋ยวดูอาณาจักรของไข่หอยด้วย
นั่น
โอ้โหนี่นะครับแล้วเราก็จะสังเกตเห็นในบ่อเราตอนนี้
จะมีสิ
มีรังปลา เหมือนจะเป็นรังปลากระดีหรือปลาสลิดสักอย่างหนึ่งนี่ครับเห็นไหมเต็มเลยนะ เป็นเขาเรียกว่าวอร์ดของปลานะเป็นรังปลานะนี่ปูหอย นี่เขาผสมพันธุ์กันหรือเปล่าทุกคนรู้ไหม น่าจะเป็นการผสมพันธุ์กันของหอยนะครับดูครับนี่นะครับเราจะพามาดูสิ่งที่ตื่นเต้นวันนี้เลย นี่ครับเห็นที่เสาไหมพี่ปื้ม นี่ดู
อย่าไปจับมันแตะ
โอ้โห นี่คือหอยรุ่นใหม่ที่กำลังจะเกิดนะครับเพื่อนๆนี่คือ ไข่หอยอาณาจักรไข่หอยฟาร์มหอยเลยนะเนี่ยดูดิ นี่
เราไม่ได้
โอ้โหเราไม่ได้เลี้ยงนะเขาเกิดเองตามธรรมชาติด้วยความอุดมสมบูรณ์
เนี่ย
มาดูเร็ว
พี่ปื้มดูหนวดออกมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงแม่
หนวดออกมาแล้วครับเพื่อนๆหนวดยาวมากโอ้
เห็นหนวดไหมอย่างนั้นน่ะ
อ่ะเอาใส่กัน
มา โอ้นี่ครับเอ้า นี่ปูหอยปูหอย
โอ้ยแม่ แม่ทำไร หอยอ่ะ
นี่คือปูหอยเลย
บุกหอยบุกหอยบุกหอย
นี่ครับวันที่เราไม่มีอาหารกินเราสามารถจับหอยพวกนี้มาทำเป็นอาหารได้วันที่เรา
ถ้ากินตัวเนี้ยโอ้โหอิ่มเลย
อิ่มไหมน่าจะอิ่มเลยนะเราไปดูปลาช่อนหน่อยไหม
อิ่มเลย
ไปดูกันดูซิว่าเราจะตักได้หรือเปล่ามันอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่า ใช้สวิงยาวสวิงยาว เรามีสวิงยาวอยู่ดูนะเราจะจับปลาช่อนแล้วนะเพื่อนๆนี่คือฝูงลูกคอกปลาช่อน โอ้มาดูพี่เพิ่ม
เยอะไหมเยอะไหม
มาดูมาดูมาดูได้ไหม เยอะไหม
ไม่เยอะ
ได้ไหมอ่ะ มาดูเหรอมาดูกันเอาพอประมาณเอาพอประมาณนี่ไงลูกปลาช่อน ตัวเล็กๆที่กำลังเพิ่งออก อนาคตก็จะกลายเป็นแม่ปลาช่อนพ่อปลาช่อนอีกอ้าวเราจับมาดูแล้วเราก็ต้องปล่อยด้วยนะเพราะเราไม่ได้กินนะครับวันนี้เราเพิ่งกินไปไม่นานมานี้เองบ๊ายบายเจ้าหอย ขอบคุณครับที่เป็นนักแสดงวันนี้ให้กับเรานะ กลับไปอยู่นะกลับไปอยู่ที่บ่อเหมือนเดิม เอ้าหมดหรือยัง
ยังนี่
ปูหอยลงมายังเอ้าเขาลอยยังกับหอยตายนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับตอนเย็นเขาจะไม่โผล่มาให้เราเห็นเลย จะเห็นน้อยมากแต่ตอนเช้านี่เขาขึ้นมาหายใจมาหาอาหารหรือเปล่าเยอะมากๆ
ตอนเช้าเขาจะขึ้นมาหาพี่ปื้มนะ
มาหาพี่ปื้มมาทักทายเหรอ
ฮัลโหล